เช้าวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใส่บาตรเรียบร้อย ใส่บาตรเรียบร้อย ปั่นผ้าทิ้งไว้ ระหว่างปั่นผ้ารอผ้าเสร็จ เราก็มานั่งดื่มกาแฟ ไถสเก็ต ดื่มกาแฟ วันนี้กินอะไรเนี่ย นี่มื้อเช้ากินอะไรเนี่ย เบอร์เกอร์กุ้งค่ะ อืม อ่ะ ขอบคุณมาก ซอสเซิร์ชก็ไม่มี วันนี้ระยองอากาศดี หลังจากที่ฝนตก ประมาณสักสองสามวัน ไม่ได้ตกหนักอะไรนะ อืม ออกกำลังกายไถสเก็ตเนี่ย ก็เหงื่อออกดีเหมือนกัน แต่มัน ได้สำหรับตัวเองเนาะ ได้เหงื่อ แต่ถ้าถามว่าหัวใจเต้นเร็วเท่ากับเดินหรือจ็อกเบาๆไหมไม่ หัวใจเต้นช้ากว่า การทำอะไรก็ตาม สำคัญที่ใจ เกษณีก็คิดว่า ตัวเองจะไถสเก็ต เซิร์ฟสเก็ตไม่ได้ มันต้องผ่านช่วงระยะเวลาของความกลัว ผ่านระยะเวลาของการล้ม ทำให้เจ็บตัว ล้มต้องเข้าโรงพยาบาล มันคือปมในใจที่เรากลัว ถ้าเราก้าวผ่านความกลัวตรงนี้ไปได้ ฝึกบ่อยๆ มันก็น่าจะได้ เล่นได้ในระดับหนึ่ง ไม่ถึงกับ ขนาดเล่นท่า snap เอย นั่ง snap หรือว่าท่าอะไรต่างๆที่เด็กๆเขาเล่นกัน อันนั้นเด็กเขาอายุอย่างน้อย แต่เราอะ ไม่อยากจะบอกว่าเราขึ้นเลขห้าแล้ว ห้ากว่าด้วย <laughs> เออ เล่นเซิร์ฟตอนอายุห้ากว่า มันก็โอเคนะ ได้แค่นี้ก็โอเคแล้ว เนาะ